มันเกิดมาทำไมเนี่ย อันนี้สวัสดีครับอยู่กับช่องคิวคนดีรีวิวนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวเจ้าแกง เลอะนะครับ
เฮ้ยแกงเปิดลูก
พูดชื่อผิดนิดนึงอันนี้ก็เป็นแกงของทางภาคอีสานนะครับคือมีคน request มาหรือว่าขอมาแบบเอ้ยนะช่วยรีวิวเจ้าตัวนี้หน่อยแบบอยากจะแทรกเมนูอีสานเข้าไปนะ อะไรพวกนี้ผมก็แบบเอ้ยได้ไม่มีปัญหานะเพราะเราแบบมาแนวทางนี้นะแกงเปิดนี้ก็ถือว่า
Okay.
เป็นแกงแรกๆนะที่ ผมกินแบบว่าไม่ค่อยได้นะอันนี้ก็จะเป็นแบบแนวครั้งแรกเหมือนกันเราจะมาดูนะครับว่าคนที่ไม่ค่อยได้กินแกงเปิดหรือว่าไม่ค่อยได้กินอาหารอีสาน มารีวิวอ่ะ มันจะ อร่อยหรือว่าจะถูกปากแค่ไหนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบมีส่วนผสมของ ใบย่านางเป็นหลักใช่ไหมแม่
ใช่ใบยะนางหน่อไม้
ใช่ใบย่านางเป็นหลักนี่ก็ ผมก็กินแบบเป็นราดแกงเลยนะ
บางทีก็เรียก บางทีก็เรียกแกงเปิดแกงหน่อไม้ไงลูก
ทีนี้ผมก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่แต่ว่า บอกเลยว่าต้องลองกินดูไม่ลองเราก็ไม่รู้นะ เพราะในชีวิตประจำวันผมคือผมไม่ได้มานั่งกินแกงเปิดแบบอะไรอย่างนี้นะ เดี๋ยวคำแรกกันขอหมูก่อนหมูในแกงเปิด มันร้อนๆเลยนะขอเป่ากันนะมันร้อนๆจริงอะเนี่ย อือหือ
อร่อยไหม
โดนร้อนในเมื่อกี้ แสบร้อนในด้วยนะผมเป็นร้อนใน
อืม
เอ้ย อร่อยกว่าที่คิดนะเนี่ยผมนึกว่ามันจะแบบรสชาติแบบเหม็นปลาร้าพวกเนี้ย มันก็ไม่ค่อยเหม็นปลาร้ามันมีปลาร้าผสมไหมแม่ได้กินอยู่
มีปลาร้าหอมนะ
อืม
ไม่คาว
ได้นะแต่ผมเจ็บร้อนในนิดนึงอ่ะอาจจะพูดไม่ชัดนะนิดนึง ไป แซ่บๆแซ่บๆ อือหืออือหือ โดนร้อนในเต็มๆ คือเป็นเมนูที่ คนที่แบบว่ากินอาหารอีสานไม่แข็งเหมือนผมนี่บอกเลยว่า กินได้นะผมว่ากินได้ อีกคำอีกคำ อือหือ อืม อร่อยนะ
หน่อไม้เลยลูก
อืม
แล้วก็ใส่ผักตามที่เราชอบเห็ดก็มีเยอะฟักทองอะไรเงี้ย
อันนี้ที่แม่ทำนี่คือเป็นแบบอีสานแท้ใช่ไหมแบบไม่มีภาคกลางผสม เพราะมันคือแกงอีสานเนาะใช่ไหม
ใช่ก็
Okay.
แล้วแต่รสมือใครอะลูก
อืม อืม
ได้เนาะ
ได้ปกติผม ไม่ค่อยกินอาหารอีสานนะแบบที่เป็นแนวเนี้ยพวกส้มตำมากินได้แต่ว่าเป็นแนวเนี้ยไม่ค่อยกินแต่พอกินเข้าไปแบบ อืม มันอร่อยนะ แบบอร่อยเลยแหละกินได้กินได้เลยอะ
เนี่ยเห็ดก็มี
อร่อยเลย
กินเห็ด เยอะๆอร่อย
อืม สุดยอดสุดยอด อร่อยจริงนะเนี่ยแบบว่า คือมันเป็นรสชาติใหม่ที่ผมไม่ค่อย ได้กินรสชาติเนี้ย เปิดมิติใหม่นะเปิดมิติใหม่เลย
โอ้โห
อืม ไปกิน
น้ำใจที่มอบให้นะ
ไอ้เจิดมาทำไมเนี่ย มานี่มา มานี่มากินไก่เปิดมา
ขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจด้วยนะคะ
มาเร็ว มา กินไก่เปิดมา สุดยอดสุดยอดครับ อันนี้มันก็เพิ่งตื่นครับ ไม่ต้องตกใจทำไมมันเดินแปลกๆมันเพิ่งตื่น สำหรับวันนี้ก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณครับ